สำหรับวันนี้ ก็จะขอพูดเรื่องสมถะและวิปัสสนาควบกัน เพราะว่าสมถะและวิปัสสนานี้ ถ้าเราจะปฏิบัติให้ได้ผลจริงๆก็ต้องควบกันอยู่เสมอๆ เมื่อวานนี้เราพูดกันถึงว่ากายคตานุสติกับอสุภกรรมฐาน บวกกับวิปัสสนาญาณ สำหรับวันนี้ก็จะขอพูดเรื่องมรณานุสติกรรมฐานบวกกับวิปัสสนาญาณ คำว่ามรณานุสติกรรมฐานก็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ นี่กรรมฐานกองนี้กองหนึ่งที่มีความสำคัญ ที่บรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายและพระพุทธเจ้าก็ดีไม่ยอมละ แม้แต่เป็นพระอรหันต์แล้วก็ตามพระพุทธเจ้าทรงเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ตาม ก็ไม่ทรงยอมละกรรมฐานกองนี้เหมือนกัน เราจะเห็นได้ว่าการที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเรียกพระอานนท์เข้ามาหา และองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงตรัสถามว่าอานันทะเธอนึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์ทรงทูลตอบว่าข้าพระพุทธเจ้านึกถึงความตายวันละ7 ครั้ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ยังห่างมากนัก นี่ความจริงท่านเป็นพระโสดาบัน แต่นึกถึงความตายวันละประมาณ7 ครั้งท่านบอกว่าห่างมากเกินไป ตถาคตนี่นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก นี่การนึกถึงความตายนี่เป็นสมถะภาวนา นี่ถ้าใครก็พูดกันบอกว่าสมถะภาวนาไม่มีความสำคัญไม่เป็นจุดหมายปลายทางแห่งการบรรลุมรรคผลก็อย่าไปเชื่อเขา เพราะสมถะภาวนาถ้าไม่ดีจริงๆพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงสอนให้เราปฏิบัติและพระพุทธเจ้าเองก็ไม่ทรงยึดสมถะภาวนาไว้เป็นอารมณ์ ทั้งๆที่พระองค์เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว นี่จงอย่าลืมว่าพระอริยเจ้าทุกท่านแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี ก็ใช้กรรมฐาน40 กองควบกับวิปัสสนาญาณเพื่อความอยู่เป็นสุข ไม่ใช่ว่าเป็นพระอรหันต์แล้วแล้วก็เลิกกันไม่ใช่อย่างนั้นเข้าใจผิดพระอรหันต์นี่เขากลับขยันกว่าเราทั้งหมด เพราะเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์คำว่ามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ก็หมายถึงว่าการเห็น สภาวะตามความเป็นจริงของขันธ์ห้าท่านเห็นเป็นปกติ ท่านไม่ยอมปล่อยไม่ยอมละเพราะการทรงขันธ์ห้าเป็นอาการของความทุกข์ ถ้าเราละสมถะวิปัสสนาท่านสอนการเสร็จแล้วอารมณ์มันปล่อยมันก็ไม่ยอมรับนับถือความเป็นจริงอาการความทุกข์ใจมันก็เกิด ถ้าอารมณ์จิตของเราทรงสติสัมปชัญญะอยู่ตามปกตินึกถึงสมถะภาวนาเป็นอารมณ์จิตใจมันก็สบายมีอารมณ์ปล่อยยอมรับนับถือกฎของธรรมดา นี่การนึกถึงความตายเป็นอารมณ์เป็นของดี ดียังไงเพราะดีเราจะได้ไม่ประมาท ก็จงอย่าคิดว่าอายุของเรายังน้อยเราจะไม่ตาย แต่คิดอย่างนี้ก็ผิดการที่นึกถึงความตายต้องนึกอยู่ทุกขณะจิต เมื่อเราจะตายเมื่อไรก็ได้ นี่ก่อนที่เรานึกว่าเราจะตายเราก็ต้องหาทางไปให้มันเหมาะสม เพราะเวลานี้การเกิดมาเวลานี้รู้สึกว่าเป็นโชคดีมาก เมื่อศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ายังมีความสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่ เว้นไว้แต่เพียงว่าเราไม่ยอมรับนับถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู กลายเป็นแกะดำในพระพุทธศาสนานั่นแหละความทุกข์มันเข้ามาถึงใจ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะตายก็ตั้งใจไว้มันเป็นของไม่ยาก ถ้าเราไม่อยากไปอบายภูมิเราก็รักษาศีลห้าบริสุทธิ์ อันนี้ถ้าเรารักษาศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วเราก็ไม่ไปอบายภูมิ เรามีการเกิดเป็นมนุษย์เป็นส่วนใหญ่ ถ้าเราอยากจะเป็นเทวดาแล้วก็ทรงหิริโอตตัปปะ หิริแปลความละอายอายต่อความชั่ว โอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่วใจผลเป็นทุกข์ นี่คนที่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ก็หาทางเลือกแบบนี้ อาการที่เราจะต้องเลือกก็เลือกอยู่ทุกวัน หิริความละอายต่อความชั่วขึ้นชื่อว่าความชั่วทุกอย่างเราไม่ทำโอตตัปปะเกรงกลัวผลต่อความชั่วใจผลเป็นทุกข์เราก็ไม่ทำเพราะกลัวมันจะแล้วนี่ กลัวแล้วเราจะทำยังไง ความชั่วต้องมีทั้งสองอย่างคือทั้งฝ่ายวินัยและแก่ศีลและฝ่ายธรรมะ ธรรมะส่วนใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าเป็นอธรรม เป็นธรรมให้เกิดความทุกข์ตัวอย่างเช่นนิวรณ์ห้าประการเราก็ไม่ยอมคบ ถ้าเราไปคบนิวรณ์ห้าประการเข้าถึงแม้ว่าเราไม่ขาดศีลเราก็ไปอบายภูมิได้เพราะจิตมันมัวหมอง นี่การนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ดีอย่างนี้ถ้าเราต้องการจะเป็นพรหมเราก็ทรงสมาธิจิตให้เข้าถึงอารมณ์ฌาน และทรงฌานไว้ตลอดเวลา ตอนนี้ถ้าหากว่า เราคิดว่าที่การเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีหรือพรหมก็ดี ย่อมไม่ยังประโยชน์ให้สำเร็จกล่าวคือไม่สามารถจะทรงความสุขได้ตลอดกาลตลอดสมัย มันสุขชั่วขณะเราก็กลับมาหาแสวงหาความทุกข์ใหม่ ในเมื่อบุตรหมดบุญวาสนาบารมีเราไม่เอาเราก็ตั้งใจไปพระนิพพาน การจะไปพระนิพพานก็ตั้งใจเอามรณานุสติกรรมฐานขึ้นเป็นเครื่องตั้งหน้า การนึกถึงความตายเป็นอารมณ์นึกถึงตัวเราจะต้องตาย ถ้าเราหวังจะอาศัยใครเขาเป็นที่พึ่ง เราก็ต้องนึกว่าที่พึ่งของเราผู้นั้นไม่ช้าท่านก็ตายเหมือนกัน เมื่อเราหวังจะเอาวัตถุส่วนใดเป็นที่พึ่งก็จงรู้สึกว่าวัตถุส่วนนั้นในที่สุดก็สลายตัวเหมือนกัน ไม่มีอะไรทรงตัว นี่การที่เราจะเข้าถึงที่พึ่งได้จริงๆก็ต้องเข้าถึงตัวเองเป็นสำคัญ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าอัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยา อัตตาหิสุทันเตนะนาถังละปฏิทุนพัง ซึ่งแปลเป็นใจความว่าตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน บุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ เมื่อเราฝึกฝนตนดีแล้วเราจะได้ที่พึ่งอันบุคคลอื่นจะพึ่งได้โดยยาก นี่เป็นพุทธภาษิตที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเตือน อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน ตอนนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะละพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และความดีทั้งหมด เราจะเข้าถึงความดีได้ก็เพราะอาศัยการฝึกฝนตนของเราคือจิตคำว่าตนในที่นี้ได้กับจิตไม่ใช่ได้กับร่างกาย คือเอาจิตใจของเราเข้าไปเกาะความดีเข้าไว้ ทำส่วนใดที่สามารถจะทำให้เราเข้าถึงพระนิพพานได้แล้วก็ทำส่วนนั้น ทำที่มีความสำคัญที่เราจะเห็นได้ง่ายคือตัดรากเหง้าของกิเลสก็ได้แก่โลภะความโลภเราตัดด้วยการให้ทาน ทำจิตให้ทรงอยู่เสมอว่าเราจะให้ทานเพื่อทำลายโลภะความโลภ เพื่อความโลภจะได้ไม่ก่อใจ นี่อีกประการหนึ่งรากเหง้าของกิเลสก็ได้กับความโกรธอันนี้เราจะต้องใช้พรหมวิหารสี่เป็นปกติ เพื่อเป็นการหักล้างความโกรธเมื่อจิตเราทรงพรหมวิหารสี่ความโกรธความพยาบาทมันก็ไม่มี ประการที่สามโมหะความหลงตัวนี้เป็นตัวสำคัญ เป็นรากเหง้าใหญ่เป็นตัวบัญชาการให้เกิดความรักความโลภความโกรธ ถ้าหลงไม่มีสักอย่างเดียวและตัดความหลงได้ตัวเดียวก็ตัดได้หมด นี่การตัดตัวหลงมาตัดไปยังไงตัดตรงมรณานุสติกรรมฐาน ก็คิดซะว่าคนเราและสัตว์ทั้งหมดเกิดมาแล้วมันก็มีความตายเป็นในที่สุด วัตถุต่างๆที่เป็นสมบัติของโลกมันมีการเกิด มันมีการก่อตัวขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็สลายตัวไปในที่สุดเหมือนกันพัง วัตถุเรียกว่าพังคนเรียกว่าสัตว์เรียกว่าตาย นี่เป็นอนุความแน่นอนของชีวิตที่ทรงอยู่มันไม่มีหาความแน่นอนอะไรไม่ได้มันมีการสลายตัวไปในที่สุด แล้วก็หวนเข้ามากลับจับเป็นวิปัสสนาญาณ ที่เราเห็นว่ามันเกิดแล้วมันตายเนี่ยมันเป็นสมถะ ก็หันมาจับไอ้ตัวตายนี่แหละเป็นสกายทิฏฐิเป็นวิปัสสนาญาณไปว่าทำไมมันถึงต้องตาย ร่างกายนี่มันเป็นเราหรือเปล่า ถ้าเรามีในร่างกายหรือเปล่า ถ้าร่างกายเป็นเราเป็นของเราจริงแล้วมันจะตายได้ยังไง เราคือจิตคิดอยู่เสมอว่าเราประคบประหงมร่างกายของเราให้ทรงเป็นปกติ สร้างสรรค์ความเจริญให้เกิดขึ้นกับร่างกาย อาหารประเภทไหนที่เขากล่าวว่ามีประโยชน์เราพยายามหามากินถึงแม้มันจะแพงมันจะเหนื่อยมันจะยากแค่ก็ตามแล้วก็หามากินบำรุงบำเรอร่างกายให้มันมีการทรงตัว แต่แล้วในที่สุดร่างกายของเรามันทรงตัวหรือเปล่า มันหาความทรงตัวไม่ได้มันเดินเข้าไปหาความตายทุกวัน ทรุดโทรมไปตลอดเวลา ทุกวันทุกเวลาถ้าเรากินอาหารเข้าไปถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงเราไม่ต้องการให้มันหิวกินแล้วให้มันอิ่มตลอดกาลมันก็ไม่ยอม ที่เราไม่ต้องการให้มันแก่ก็จะแก่ เราไม่ต้องการให้มันป่วยแล้วมันก็จะป่วย เราไม่ต้องการให้มันจะตายมันก็จะตาย ที่เราไม่ต้องการให้มันทุกข์ ถ้าเราห้ามไม่ได้ห้ามแก่ไม่ได้ห้ามป่วยไม่ได้ห้ามทรุดโทรมไม่ได้ห้ามตายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าป้องกันความทุกข์อย่าให้ไปเกิดกับมัน หมอชั้นดีที่ไหนมีอยู่ นักวิชาการมีที่ไหนปรากฏอยู่เราไปหา พยายามทำทุกอย่างให้ร่างกายมีความสุข แล้วเราหาความสุขจากร่างกายได้หรือเปล่ามันก็เปล่า ร่างกายมันมีแต่ความทุกข์ทุกลมหายใจเข้าหายใจออก ในเมื่อมีร่างกายอยู่ทุกข์จากความหิวมันก็เกิด ทุกข์จากความหนาวความร้อนมันก็เกิด ทุกข์จากการปวดอุจจาระปัสสาวะมันก็เกิด ทุกข์เพราะความไม่สบายกายไม่สบายใจไม่สบายกายได้แก่โรคภัยไข้เจ็บรบกวนมันก็เกิด ทุกข์จากความไม่สบายใจได้แก่ความปรารถนาไม่สมหวังกระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่ต้องการมันก็เกิด นี่เป็นอันว่าตลอด24 ชั่วโมง เราหาความดีจากร่างกายไม่ได้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คัจฉาปรมาโรคา โรคที่ประจำกายอย่างยิ่งนั่นก็คือโรคหิว หิวในอาหารมันก็หิวมันก็สร้างความทุกข์ให้เกิด ได้ความหิวในอาหารถ้าเราไม่สามารถไม่มีโอกาสบริโภคอาหารได้ความทุรนทุรายมันเกิดอาการเสียดแทงทางร่างกายมันเกิดใจก็ไม่สบาย นี่ตัวหิวนั่นมันมีตลอดวัน แล้วก็มีตลอดกาลตลอดสมัยยันตาย นี่เมื่อความหิวมันเป็นเครื่องเสียดแทงร่างกายเรียกเสียดแทงจิตใจมันจะมีความสุขหรือยังไงมันก็เป็นความทุกข์ ในหิวมันก็ไม่ใช่หิวแต่อาหารหิวอยากจะได้อย่างโน้นหิวอยากจะได้อย่างนี้มันหิวทางใจมันความปรารถนาทางใจมันเกิดขึ้นมา ในความต้องการความปรารถนาเกิดขึ้นมันก็มีความทุกข์อีก ถ้าความปรารถนาไม่สมหวัง หรือว่าความปรารถนาจะสมหวังได้ก็ต้องตั้งใจแต่เกียรติกายประกอบทำกิจการงานรวบรวมทรัพย์ เพื่อจะได้ของสิ่งนั้นมาเป็นสมบัติของเรา อันนี้มันก็เป็นภัยใหญ่คือมีความเหน็ดเหนื่อยของร่างกายเป็นการทรมานร่างกาย และทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาได้มาสมหวังแล้วในการต่อไปถ้าตายเราไปได้หรือเปล่ามันก็ไม่ได้ ไม่มีอะไรเอาไปได้เลย เป็นอันว่าร่างกายนี้ไม่มีประโยชน์ การเกิดมามีร่างกายมีแต่โทษมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเดือดร้อน มันหาประโยชน์อะไรไม่ได้ นี่เราก็จะนั่งเมาร่างกายเพื่อประโยชน์อะไรทีนี้เรามาตัดตัวหลงกัน โดยมากเรามาหลงตัวเป็นสำคัญ ที่เราต้องมีความเหน็ดเหนื่อยด้วยประการทั้งปวงก็เพราะเราหลงตัวเรา การทำทุกอย่างแสวงหาของทุกอย่างเข้ามา ก็เพื่อประโยชน์แก่ร่างกายอย่างเดียว สำหรับจิตใจเป็นแต่เพียงความปรารถนาเท่านั้น ถ้าว่าเราตายไปเสร็จแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่มีประโยชน์แต่ว่าการหากินการแสวงหาทรัพย์ ถือว่าเป็นหน้าที่ของการทรงอยู่แต่ว่าทำใจของเราปลดมันเสีย อย่าไปเมาในทรัพย์ในสินจะคิดว่าเรากับมันจะคงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย ทำใจให้สบายเหมือนกับในสมัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังอยู่ มีพระองค์หนึ่งซึ่งเคยเป็นพระราชามาก่อน ท่านจำพรรษาอยู่ในป่าซึ่งไม่ไกลเมืองนัก วันหนึ่งท่านเขามีงานนักขัตฤกษ์ประจำปี เห็นโคมไฟสว่างไสวไปทั้งเมือง มีเรียกว่ามีความสวยสดแต่การตาอย่างยิ่งในเวลาราตรีเพราะแสงไฟทำให้สว่างทำให้สวย ตัวท่านเองยืนอยู่ในป่านั่งอยู่ในป่าแต่ผู้เดียวมองไปดูแสงไฟ ก็มานั่งนึกในใจว่าอจิรังวัตยังกายโยปฐวิงอริเสสติ ชุโดเปทิวิญญาโนนิรัตถังมะกะเรงครัง ซึ่งแปลเป็นใจความโดยย่อว่าตัวเรานี้เวลานี้มีอุปมาเหมือนกับท่อนไม้ที่เขาทอดทิ้งมาในป่า ย่อมไม่มีใครมีความสนใจร่างกายของเราในหาสาระประโยชน์อะไรไม่ได้ เวลานี้ไม่มีประโยชน์มันไม่ต่างอะไรกับท่อนไม้ที่เคลื่อนที่ได้ ในไม่ช้าความดับไปก็จะเข้ามาถึง นี่ท่านคิดเพียงเท่านี้พอในที่สุดพอคิดอารมณ์จบอารมณ์จับถึงเข้าจริงๆท่านก็ได้สำเร็จอรหัตผล นี่การนึกว่าร่างกายมันจะต้องตายหรือร่างกายไม่มีประโยชน์เราไม่เกาะในร่างกายที่อย่างเดียว ในเมื่อเราเห็นว่าร่างกายของเราไม่ดีเราไม่ยึดถือร่างกายเป็นสรณะแต่ว่าการบริหารร่างกายก็มีความจำเป็นในเมื่อมันยังไม่ตาย ถ้าเราไม่บริหารร่างกายไม่หาอาหารให้กิน ไม่ประคบประหงมมันบ้างทุกขเวทนามันก็บีบคั้นหนัก นี่การเราจะหาอาหารให้มันกินหาเครื่องนุ่งห่มให้หายารักษาโรคให้หาเครื่องทำความเย็นความร้อนให้ ต้องคิดว่านี่เราหามาเพื่อบรรเทาทุกขเวทนาชั่วขณะเท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะหามาให้ทรงการตลอดการตลอดสมัย แล้วก็จำไว้เสมอว่ากายมันจะต้องตายร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายไม่ใช่แดนของความสุข เป็นปัจจัยสร้างความทุกข์ให้เกิดเราเกิดชาติใดก็ดีต่อไปในชาติต่อต่อไปชาตินี้มีสภาวะเป็นเช่นไรชาติหน้าต่อไปก็มีสภาวะเป็นเช่นนั้น คือมันจะเต็มไปด้วยความทุกข์เราไม่ต้องการความทุกข์เราก็ไม่ต้องการขันธ์ห้า ถ้าตั้งจิตใจไว้ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้าคือร่างกายจะไม่มีสำหรับเรา เราไม่ต้องการความเกิดให้มีร่างกายต่อไปสิ่งที่เราต้องการก็ได้แก่พระนิพพาน และการคิดอย่างนี้คิดเฉยๆมันก็ยังไปนิพพานไม่ได้ก็ต้องหันเข้ามาตัดความรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ด้วยอำนาจอสุภสัญญา เขาเรียนกันมาแล้ว มาตัดความโลภโดยการให้ทาน มาตัดความโกรธโดยการทรงพรหมวิหารสี่ ตัดความหลงเห็นว่าสักกายทิฏฐิคือร่างกายของเรานี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา เดินไปเดินมานั่งอยู่คิดอยู่เสมอว่าร่างกายนี้มันจะพังเมื่อไรก็ได้ ร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายเต็มไปด้วยความโสโครกคือความสกปรกโสมม มันเป็นดินแดนนำมาซึ่งความทุกข์ร่างกายคือโรคนิทางมันเป็นรังของโรค พอพังผู้นังมันต้องมีความเปื่อยเน่าเป็นธรรมดา เราไม่ต้องการมันอีกชาตินี้ถือว่าเป็นชาติสุดท้ายสำหรับเราเราไม่ต้องการร่างกาย คือการเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์เขาก็เป็นแค่นี้เท่านั้น ถ้าจงพยายามระมัดระวังรักษาศีลให้บริสุทธิ์ มีสติสัมปชัญญะควบคุมไว้ในเรื่องของศีลเรื่องของทานเรื่องของเจริญภาวนา ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้ามีจิตแบบนี้เป็นเอกัคคตารมณ์คือเป็นอารมณ์อันเดียว หมายความเห็นว่าร่างกายเป็นแดนของความทุกข์ร่างกายเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ทุกขังเป็นทุกข์อนัตตามันสลายตัวไปในที่สุด เราไม่ต้องการร่างกายอีกทรงสติสัมปชัญญะในการ ทรงอสุภสัญญาให้เกิดเป็นปกติ มีจาคานุสติกรรมฐานจิตใจต้องการให้ทานเป็นปกติ มีศีลานุสติกรรมฐานทรงศีลเป็นปกติมีพรหมวิหารสี่เป็นปกติ เห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันจะพังเมื่อไรก็ช่างมันยอมรับนับถือกฎธรรมดาเป็นปกติอย่างนี้เราก็เข้าถึงอริยมรรคอริยผลได้โดยเฉพาะไม่ยาก เพราะว่าธรรมะขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามีความสำคัญอยู่เพียงเท่านี้ นี่การที่จะเข้าถึงอริยมรรคอริยผลไม่ใช่จะมาศึกษากันฟังแล้วก็ลืม ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดคิดตลอดกาลตลอดสมัย ทำใจให้สบายมีอารมณ์ไม่หวั่นไหวเมื่อร่างกายเกิดทุกขเวทนา เพียงเท่านี้จิตใจของบรรดาท่านทุกท่านโดยทั่วหน้าก็จะเข้าถึงความสุขคืออริยมรรคอริยผล ตามที่ตนจะพึงปรารถนา ถ้าต่อจากนี้ไปขอทุกท่านพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้าเวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก เมื่อจิตใจสบายแล้วก็จงพิจารณาตามที่กล่าวมาแล้วจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา